วันนี้ถ้าคุณทำ GMB แต่ไม่ได้โพสต์รูปลงไปถือว่าคุณพลาดครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าต้องทำยังไง ไปครับ
ครับผมก็เราลองมาดูที่หน้า คอมนะครับ ก็คือเวลา เราเข้ามาที่ตัว Business แล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เวลาเราสร้างตัว GMB นะครับ หลายคนก็คือสร้างขึ้นมาถูกต้องไหม แต่ประเด็นก็คือหลังจากสร้างแล้วเนี่ยไม่เคยไปทำอะไรเลย นะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูว่า ถ้าเราสร้างนะครับ แต่เราไม่ได้ โพสต์อะไรลงไปเลยนะครับ ถือว่า เราเสียโอกาสนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ก็คือ เวลาเรามี Facebook ใช่ไหมเราก็จะโพสต์รูปลงไปใช่ไหมครับ ก็รูปตัวนั้นอ่ะเราสามารถที่จะเอามาโพสต์ใส่ GMB ได้นะครับ คราวนี้สิ่งที่จะให้ดูก็คือ อันนี้เป็นธุรกิจโรงแรมนะครับ ก็คือของวลินทร์นะครับ ก็ฝากเขาไว้ด้วยนะครับเผื่อใคร ต้องการจะพักนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เนาะ โอเค ก็ลองเข้ามาดูครับเนี่ย ในแต่ละรูปเนี่ยเขาจะบอกปริมาณของผู้ที่เข้ามาแล้วก็กดดูภาพภาพนั้นนะครับ คราวนี้ก็คือ คราวนี้ก็คือ เวลารูปภาพที่เราอัพลงไปนะครับ ไม่ว่าจะจาก ลูกค้าเราหรือจากตัวเรานะครับ ถ้าลูกค้าเราโพสต์ให้มันก็ดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดลูกค้าเราไม่โพสต์ล่ะ ในบางธุรกิจเนี่ยลูกค้าไม่โพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโพสต์เอง เนาะคราวนี้สิ่งที่มันได้มาคืออะไรนะครับ สิ่งที่มันได้มาคืออะไร ก็คือ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตรงนี้เนาะก็คือข้อมูลเชิงลึกนะครับ ก็กดตรงนี้ ปึ้งโอเคครับ พอเรากดตรงข้อมูลเชิงลึกนะครับ เราลองเลื่อนมาดูนะครับ เราลองเลื่อนมาดูซิว่า สถิตินะครับที่ทาง Google เนี่ยเขาเก็บไว้ให้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งผมอยากจะให้เข้ามาดูนะ เพราะว่า ผมบอกเลยว่า GMB เนี่ยมันเป็นตัวฟรีใช่ไหมมันเป็นตัวฟรี เพราะฉะนั้นบางธุรกิจเนี่ยก็หาเราเจอจากตัวนี้แหละ GMB นะครับ แต่คราวนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิดเรายิ่ง โพสต์รูปลงไปเยอะๆนะครับ ทาง GMB เนี่ย เออทาง Google เนี่ยจะยิ่งชอบนะครับ ยิ่งเป็นรูปใหม่นะครับ รูปใหม่เรื่อยๆเนี่ย Google ก็จะชอบ อ่ามันจะส่งผลนะครับ ส่งผลยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ถ้าเราลองเลื่อนลงมานะครับ ลองเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า การเข้าถึงนะครับการการเข้าถึงเนี่ยไม่ว่าจะจากข้อมูลจากการ search นะครับก็คือลูกค้าค้นเข้ามาเลยอาจจะ พิมพ์คำคำว่าที่พักหนองคายโรงแรมหนองคายนะครับเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่เอาขึ้นไปโชว์ใช่ไหมยิ่งเรามีรูปภาพเยอะนะครับหรือ ข้อมูล บนแมปก็คือคนต้องการที่จะเดินทางแล้ว คราวนี้สิ่งที่ เราเอ่อสิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือเราลองเข้ามาดูนะครับว่า ตัว Google Map เนี่ย การแสดงผลในเนี่ย หกพัน กว่าครั้งนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมถามว่าเราเสียเงินสักบาทไหม นะครับซึ่งมันฟรีไงเพราะฉะนั้นมันเป็นช่องทางหนึ่งที่เราควรจะไปทำเอาไว้ นะครับ อ่าพอเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาพวกนี้ครับจะเป็นสถิติทั้งหมดนะจะเป็นสถิติทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบกับคู่แข่งคนอื่นนะครับเราลองเลื่อนลงมาดูตรงนี้จำนวนการดูรูปภาพเห็นไหม ธุรกิจเนี่ยก็คือทางเจ้าของโรงแรมเขาค่อนข้างคือผมไปบอกเขาไว้แล้ว ว่าควรจะทำรูปลงไปเยอะๆนะเพราะว่ามันมีผลนะครับ คราวนี้เห็นไหม ในเรื่องของด้านรูปภาพเนาะ มีคน คลิกเข้ามาดูดูรูปภาพแล้วเมื่อเขาเอาไปเปรียบเทียบกับธุรกิจที่ ลักษณะเดียวกันนะครับเขาชนะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ซึ่ง เราก็ลองมาดูว่าถ้าเป็น ตัวสีน้ำเงินนะครับตัวสีน้ำเงินก็คือเป็นธุรกิจของเรา นะครับส่วนตัวสีแดงเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่คล้ายๆกันเห็นไหมว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ เจ็ดพัน กว่าครั้งกับหกร้อยห้าสิบครั้ง นะครับซึ่งตรงนี้แหละ มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันเป็นอีกอีกช่องทางหนึ่งที่เราควรจะเข้าไปทำเอาไว้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำถือว่าเราเสียเปรียบนะครับถือว่าเราเสียเปรียบเพราะฉะนั้น หนึ่งในสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆก็คือการเพิ่มรูปภาพ นะครับในธุรกิจของเราซึ่งการเพิ่มก็ไม่ได้ยากเลยนะครับมันมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกคือลักษณะเขียนคำว่าโพสต์นะครับ ลักษณะที่สองคือกดเพิ่มรูปภาพเข้าไปตรงๆนี่แหละ นะครับคราวนี้มีเคล็ดลับเอออย่าว่าเคล็ดลับเลยแล้วกันมี สิ่งที่จะมาบอกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรจะใส่ชื่อให้กับรูปภาพรูปนั้นด้วยนะครับก็จะยิ่งส่ง ให้รูปภาพของเราเนี่ยมันไปติด เอส อี โอ ได้ง่ายมากขึ้น นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราจะใส่ ชื่อให้รูปภาพเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับคราวนี้สมมติ ผมให้รูปภาพรูปนี้นะครับสมมติเนาะเราจะต้องการโพสต์รูปภาพรูปนี้ลงไปใน Business นะครับคราวนี้ไอ้ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยเห็นไหมสองร้อยขีดหนึ่งร้อยเนี่ยอันนี้ก็คือชื่อของรูปภาพรูปนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับเป็นชื่อธุรกิจของเรานะครับ โดยเราอาจจะ พิมพ์ชื่อที่มันเป็น keyword ของสินค้าที่เราขายนะครับ ตามด้วยชื่อร้านอย่างนี้ก็ได้ สมมติเนาะสมมตินะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ มาตรง rename นะครับ กดปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ลองเปลี่ยนดูครับว่า ถ้าธุรกิจของเรามันเกี่ยวกับอะไร เราก็เปลี่ยนเป็นคำคำนั้น นะครับ อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเป็นที่พักออของโรงแรมเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือผมก็จะเปลี่ยนเป็นโรงแรมนะครับหนองคาย นะครับ แล้วก็อาจจะตามด้วยชื่อของโรงแรม เนาะก็อาจจะเป็นขีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวขีดด้านล่างอย่างนี้ก็ได้ นะครับ แค่นี้เองนะครับ Google เขาดูจากตรงนี้นะครับ คือ Google เนี่ยเขาจะไม่รู้ว่ารูปเนี้ยมันเป็นรูปอะไร นะครับ ซึ่งเขาจะต้องเข้าไปดูเนื้อหาด้วย นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราบอกเลยว่าเฮ้ยรูปรูปนี้มันเป็นโรงแรมนะ แล้วก็โรงแรมของวรินทร์ด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้รูปของเราเนี่ยมันติด รูปภาพ ติดทาง Google ได้ง่ายนะครับ เราก็จะได้เปรียบ ลูกค้ามากขึ้นมาอีกนะครับ ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่ Google ยิ่งชอบนะครับ เพราะ Google มักจะบอกเสมอว่า ภาพของคุณเนี่ยมันเก่าไปแล้วนะ คุณควรที่จะอัพรูปภาพรูปใหม่ขึ้นมาบ้างนะ อะไรประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ ผมจะพา ไปลองโพสให้ดูนะครับ ว่าวิธีการโพสโพสยังไงเนาะ นะครับสำหรับรูปภาพนะครับสำหรับรูปภาพก็ผมเตรียมมาไว้แล้วนะครับสองรูปนี้ นะครับสองรูปนี้ คราวนี้ผมก็เข้าไปทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโรงแรมวรินทร์คอร์ตหนองคายนะครับ รูปแรกนะครับ รูปที่สองก็คือที่พักวรินทร์คอร์ตหนองคายนะครับ อันเนี้ย เวลาเราเปลี่ยนรูปภาพนะครับ เป็นชื่อในลักษณะนี้นะครับ keyword ก็คือคำว่าโรงแรม นะครับ กับที่พักนะครับ แล้วก็ตามด้วยหนองคายนะครับ อันนี้คือ keyword เนาะ ก็เดี๋ยวเรื่อง keyword ผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูกันก่อนว่าเวลาเราโพสต์นะครับ เราต้องโพสต์ยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่หน้า GMB นะครับ ก็พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็เข้ามาที่รูปภาพนะครับปุ๊บ พอกดมาที่รูปภาพนะครับ มันจะมาอยู่หน้านี้เนาะ วิธีแรกก็คือให้มาที่ปุ่มบวกด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ไปเอารูปมานะครับ ไปเอารูปมา รูปของเราอยู่ที่ไหนนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็กดหนึ่งรูปเนาะ สมมติผมกดหนึ่งรูปนะ แต่ในกรณีถ้าจะโพสต์หลายๆรูปก็ ลากแล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่คำพูดนะ หมายถึงว่าต้องการแค่โพสต์รูปเฉยๆนะครับ ก็โพสต์ได้เลยเหมือนกัน สมมติผมจะโพสต์อันแรกเดี๋ยวผมจะโพสต์เป็นรูปอย่างเดียวก่อนนะครับ ผมก็กดโพสต์ กดรูปนะครับ เลือกรูปแล้วก็มากด Open ข้างล่างตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะ อัปโหลดขึ้นมานะครับ อัปโหลดขึ้นมา อ่ารูปก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เรียบร้อยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีแรก คราวนี้เดี๋ยววิธีที่สองจะพาไปดูก็คือมันจะเป็นการโพสต์ นะครับ มันจะเป็นการโพสต์ก็คือเราจะใส่ แคปชั่นได้ เราจะใส่ลิงก์ได้ คราวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะสร้างโพสต์ยังไงเนาะ ซึ่งอันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ทราบจริงๆว่า ด้วยธีมของธุรกิจหรือเปล่านะครับ ปุ่มมันก็เลยไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่ทราบจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าสมมติอันนี้เป็นธุรกิจของทางโรงแรมเนาะมันก็จะมีแค่สองปุ่ม นะครับสองปุ่มตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้ พอเรามาดูธีมของอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ซึ่งเป็นร้านพริกหวานนะครับ เป็นร้านขายอาหาร นะครับ มันมีปุ่มสร้างโพสต์มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งปุ่มนี้แหละที่ผมจะบอกนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ไปทำการเปลี่ยนชื่อเอ่อในในรูปภาพให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มากดสร้างโพสต์ตรงนี้ นะครับ พอสร้างโพสต์เนี่ยมันจะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นะครับ ในลักษณะแบบนี้ เราก็เลือกได้เลยครับว่า เออตรงนี้มันมันจะขึ้นมาเฉพาะช่วงนี้นะครับ ก็คือโควิดเนาะเราก็ไม่เอาเราก็ เลือกเอาครับว่าเราอยากได้แบบไหน ก็อาจจะเป็นข้อเสนอก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเรามีสินค้าใหม่ก็คลิกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาเป็นข้อเสนอแล้วกันนะครับ ก็คลิกปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดรูปนะครับ ไปเลือกรูปภาพมา อันนี้นะครับผมเลือกเป็นรูปนี้ แล้วก็กด Open นะครับ คราวนี้ก็รออัปโหลดเนาะ อ่า รูปก็มาแล้วครับ รูปมาแบบนี้ คราวนี้ ชื่อตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะใส่เป็นชื่อเอ่อของสินค้าตัวนั้นๆนะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ก็คือสิบรูปนะครับหนึ่งถึงสิบรูป ใส่ได้สิบรูปเลย นะครับ ก็ตรงนี้ผมเป็นเอาเป็น หมูทอด กระเทียม อ่านะครับ ผมใส่อย่างนี้เนาะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คิด เร็วๆนะครับ เอ่อเราก็ใส่แคปชั่นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ธุรกิจของเรานะครับ ว่าเราต้องการจะทำอะไรเนาะ อันนี้อันนี้ผมลบออกก่อนเดี๋ยวกดโพสแล้วมัน ตอนนี้เริ่มจากวันไหนถึงวันไหนนะครับ อันนี้คือข้อเสนอเนาะคือข้อเสนอคือเราต้องการจะจัดโปรโมชั่น นะครับ เราก็ใช้ธีมของข้อเสนอนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีเรามีอะไรใหม่นะครับ เราก็อาจจะมาเลือกตรงมีอะไรใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็กดลักษณะเดียวกันเลยครับ ก็ใส่รูปลงไปนะครับ แล้วก็เขียนตรงนี้เป็น ผมเอาตัวนี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวผมจะกดโพสต์ด้วย เป็นหมูทอด กระเทียม อ่า คราวนี้นะครับพอเลื่อนลงมาเนี่ยด้านล่างตรงนี้ครับ เขาจะใส่ปุ่มให้เราด้วยนะครับซึ่งถ้าเรากดโพสต์รูปเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการโพสต์รูปเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นสินค้าที่เราต้องการให้มีการ action กลับคืนมานะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับเลือกใส่ปุ่มได้เนาะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับก็กดเผยแพร่ไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะใส่ก็มากดนะครับปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะมีให้เลือกเลยนะครับ จะเป็นจองเป็นสั่งทางออนไลน์ไหมนะครับถ้าสั่งทางออนไลน์ก็กดปุ๊บอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีลิงก์เราก็ไปเอาลิงก์มาใส่ นะครับเราก็ไปเอาลิงก์มาใส่เลยใส่เสร็จเราก็มากด เผยแพร่ นะครับเวลาลูกค้ากดปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่หน้าของ ของแฟนเพจ เอ่อของ ของสินค้าที่เรา ต้องการที่จะส่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาลิงก์มาสักครู่โอเคครับคราวนี้เราก็มาที่หน้าแฟนเพจของร้านพริกหวานนะครับก็ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้เลยนะครับ copy ตรงนี้แหละ เนาะพอ copy อ่าเราก็ copy ไปเลยครับปึ๊บ แล้วเราก็ไปที่หน้า Business นะครับแล้วเราก็มาใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับเอาลิงก์มาวางเลยนะครับวางเสร็จปุ๊บผมก็กดเผยแพร่ปุ๊บ อ่า ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับในลักษณะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นะครับสมมติคนต้องการสั่งออนไลน์นะครับต้องการสั่งออนไลน์เนาะ ก็กดเลยครับกดที่รูป เนี่ยมันก็จะเด้งไปที่หน้าของ แฟนเพจ นะครับก็เป็นการโปรโมทแฟนเพจไปในตัวด้วยนะครับเป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยหรือเราจะไปเอาลิงก์ของ Inbox ก็ได้นะครับไปเอาลิงก์ของ Inbox มาก็แปลว่าลูกค้าก็จะเด้งเข้าไปใน Inbox ตัวนี้ นะครับอันเนี้ยก็คือ อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถที่จะทำการโพสต์ได้นะครับนะครับก็อยากให้ เอาไปลองใช้ดูนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า หลังจากที่ ทำมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็คือผมมี สิ่งที่จะพิสูจน์มาให้ดูด้วยว่าถ้าทำลงไปแล้วเนี่ยธุรกิจของคุณเนี่ยมันดีกว่าคนอื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่มันฟรีเนาะที่มันฟรีนะครับก็อยากจะให้ลองเอาไปทำดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว คราวหน้ามีเคล็ดลับใหม่ๆมีอะไรดีๆนะครับจะนำมาฝากอีกเนาะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ